สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีโชคหมาขาวด้วยพี่น้องเด้อ คลิปคลิปนี้สิพาพี่พาน้องเขามาหาอยู่หากินพี่น้องครับ ใส่บ่วงหนูพี่น้องครับนี่ มากับพานหมูหมดนี่ นะครับ มากับพานหนูพิกัดโชคหมาขาวของเขาเลยพี่น้องครับนี่ มันเป็นย่ามมันบ่ พานหมูสวัสดีครับท่านพานหมู
ครับผมเนี่ยไม่ครับ
ได้ย่ามมาแล้วบ่นี่
แม่นแม่น
โอ้ย่ามหาอยู่หากินหนูหน่อยเนาะ โอ้ยเอาขอความรู้แหน่นี่การปักบ่วงหนูนี่จังใดนี่ฮู้จังได๋สิหนูมันสิมาหม่องนี่เอา
ก็คือเอาเองครับผม
คือเอาเอง <laughs> สร้างว่าเถอะบัดนี้บ่แม่นเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อเด็กน้อยเด็กน้อยมันอยากเฮ็ดคือจังเฮา อยากหาอยู่หากินคือจังเฮาเฮ็ดจังได
บ่บ่ได้เก่งบ่มันบ่บ่เก่งครับอันนี้ก็ ใส่เป็นขนาดบ่มักปานใดอันใส่บ่บ่เก่งปานใด
โอ้
ใส่เบ็ด
มักใส่เบ็ดมากกว่า
ครับผมมัน คนละคนรักครับผม
อืมอันนี้เฮาเฮาสังเกตเบิ่งเอาเอาเอาตามภูมิปัญญาเฮา
ครับผมว่าตามความรู้สึกของเลยนะครับ
สังเกตเจ้าของ
ผมรู้สึกของ
สังเกตจังไดเอา
มันสิเป็นห้อยมันสิบ่มันสิบ่เป็นมันสิบ่เปลี่ยนนะครับห้อย
โอ้เป็นจังไดห้อยหนู
เป็นห้อย ย่านมันเป็นห้อยอันเก่าๆเป็นห้อยนี่คืออะไรเนี่ยห้อยมันแลนห้อยมันมันคือห้อยครับผม
อืมห้อยแลน พอพอแล้วเอาสมมุติว่าพอแล้วบัดที่นี่ นี่แบบนี้เอา
ใส่ก็เอาใส่ไว้มันสูงกว่าดินจักหน่อยนะครับมันว่ามันท่าว่าอืมเส้นท่าว่า
โอ้ เออ นี่เป็นจังซี่เนาะบ่วงเฮาอันนี้เขาเอิ้นบ่วงหยังไง
บ่วงลวดกิ่งกับนี่ลวดกิ่ง
โอ้ลวดสิ่งเนาะชื่อเพิ่นเบ้อคือกัน
อืม ลวดใส่หนูครับลวดใส่หนูเลยบอกเลย
ครับ ในการเล่นบ่ โอ้
ใส่สองเส้น
นี่
เพราะว่ามันเส้นหน่อยครับมันนั่นเบอร์หน่อยครับเบอร์สิบเอ็ด
โอ้อันนี้ลวดลวดเบอร์สิบเอ็ด
แต่ ครับผมครับแต่อันนี้นี่ครับพอเป็นสองเส้นแต่เป็นเบอร์ยี่สิบสองครับผม
ว้าย
จากเบอร์สิบเอ็ดดีว่าเออ
ถ้าเส้นเส้นเดียวเนี่ยก็บ่แห้งแล้ว
เส้นเดียวกับเบอร์สิบเอ็ดครับอันนี้สองเส้นเป็นเบอร์ยี่สิบสอง
เออ สองเส้นนี่ก็สิบ่อยู่หนหมาหน่อยผมบ่
เบอร์ยี่สิบสองครับผมมันก็มันบ่ว้าครับบางกัน
เออ
เข้ากับดีไว้มันไม่เป็น
นี่
แต่มันน้อยครับ
เอาเอาได้เอาได้ไม้แล้วบัดที่นี่ เบิ่งสิการใส่สิใส่จังไดบัดนี้
แต่งกับใส่กับพุงสิครับ
นี่ ลงไปก็เสียบเลย
ผมฝากให้
เอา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 บ่วงมันนั่น
ครับ
มองอันนั้นให้มันพาด อันขวางทางไว้เลยเนาะ
ครับผมมันมันอยู่สูงหน่อยกาบ้านหนูเรียน
โอ
อันหัวมันเป็นสูงหน่อยครับหัวมัน
้ ครับ
แต่เป็นประมาณยักนิ้วกว่าสองนิ้วนะครับ
อืม สูงสูงขึ้นมาจักหน่อย
ครับผม
บ่ต้องให้ลากดินเลย
ยากดินมันก็เหยียบครับ
โอ้บ่ได้ใส่เหยื่อใส่หยังเนาะ
บ่ครับบ่
โอ
ถ้าลากดินก็เหยียบครับผม
้ โอ้
ตรงไหนมันลากดิน
อืมบ่ได้ใส่เหยื่อเลย
ใส่มันก็ครับผมผมพันนี่ครับผมห้อยพัน
โอ้ทางพางทางทานมัน
ห้อยพันครับ
อืมเคยใส่ไปแล้ว
ห้อยพัน นี่ครับ ห้อยพัน
ผ่านแล้ว
พันเนี่ย
เดี๋ยวอันเอาอันใหม่มาใส่เบิ่ง
ใส่อันไม่ครับ
อืม เปลี่ยนกินเพิ่นเนาะ
ผมเปลี่ยน
เปลี่ยนบ่วงใหม่เลย
ลงใหม่อันนี้ใหญ่ก็เขาหามหามันเป็นไง้
โอ ซ้ำสิบ่ซ้ำแมวบ่บัดนี้
เพราะว่าครับมันดี
อืมให้ใหญ่ไปก่อน
ครับใหญ่มันใหญ่มันก็เฮาหลุดไปมันก็หลุดกับบางเทื่อมันก็ใหญ่หลายมันก็บ่ดีครับมันหลอดอันนู้นหน่อยมันใหญ่มันก็ดีพอ้ดี
โอ ไปของข้าของของขาของข้อมันเนาะ
ของพ่อครับของพ่อเขาต้องเชื่อกับสะพายแล่นกับมันไง
อืม
เขาอยากสะพายแล่น
ย่ามนี่เอาซะอันพานหมูย่ามนี่มันหนูหยังเอา
หนูใหญ่เลยครับ
หนูใหญ่หนูหนูหนูทองขาวนี่บ่
หนูอันพุกครับ
หนูผูกเนาะ
ครับผม
โอ้ย่ามนี่ นะครับย่ามฝน
เขาเขาใส่กุฏิย่ำครับที่มือนี้เอา
โอ้ใส่เดี๋ยวว่าสุย่ามเลย
ครับผมย่ำนี่เข้ากับไปใส่ที่กัน
ย่ามเกี่ยวเขาก็ได้คือกัน
กลับไปใส่ทางไกล
อืม
มันผ่านกับโบกตัวนี้แล้วมันผ่านขึ้น
อืม
มันหน่อยลงครับเพราะมันผ่านอีกบวงเนี่ย้
โอ เนาะ
เนี่ยก็คือ ไอ้งูมันออกงูมันถอนเขา เนี่ยมันปิดไอ้
ครับ
งูมันปิดไป
อืม คู่มันปิดเนาะ
มันจะอยู่ไกลเพราะว่ามันอยู่ไกลห้าง
โอ้
ปิดไป
โอ้
นี่งูนี่งูงูงูรักนี่ คือมันออกอยู่เกี่ยวเงาของผมนี่ผมมือ
อืม โอ
เต็ม้ขาดนี่คือ
หากินยำรอบเนี่ยเนาะ
ครับอันนี้มองมองผู้มันปิดไปเพราะว่ามันเป็นมันจะไก่ห้างมันครับ
หนูตัวนี้ อืม
ปิดไว้
ปิดบ่อยเห็นแปลวเพิ่นเนาะ
บ่บ่ให้อันอย่างนี้ไปหาลูกมัน มันคือออกลูกครับ
อืม มีเงินมีปมมันอยู่
ครับผมใช้เรียนที่ลูกเออ
โอ
ที่ห้างไก่ห้างคือ
้ ปิดห้างไว้
เนี่ยผมที่ห้างไว้
บ่อยหู
ที่ห้างของห้างไก่ห้างกด
อืม
กดเที่ยวทั้งพี่เลย
เออ
ดูละห้าง ดีใจดักไปทุกมองเลยครับ
โอ้ใส่ดักไว้เลยได้หลายทาง
คือว่า เออใส่ว่าคือว่าคือเข้าเข้าคือเข้าเลยครับ
ความคืนของเฮาบ่ได้ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จเนาะ
ก็มือบ่มีสุขกับเขา
เป็นเป็นวิธีที่เฮาสังเกตเอา
ความ ครับ
ตามสายตาของเฮาตามความรู้สึก
น้อยน้อยครบตัวนี่ไม่น้อยครบตัวนี่อืม
อืม เขาเอิ้นหยังก่อนล่ะเฮ้ออันภาษาบ้านเฮาเนาะเขาเอิ้นลางสังหรณ์เนาะ อืม ว่ามันน่าสิจังซั่นจังซี่
ครับเป็นเอาว่านานที่จังสี่
เออ บางเทื่อมันอาจสิบ่แม่นก็ได้
แมนครับเขาจะเป็นอาจจะแมนแล้วแต่เขาจะเดาใจเอาครับใจเดาใจ
เออ แม่น
แต่กันคนเขาเจ้าใจดีซุ่มเขาเจ้าไปใส่ตลอดเขาเจ้าคงจัก ย่างหาเขาเห็นห้องมันสิมันสิบนป้าหญ้าไปครับ
โอ
มันเห็นห้องมันอยู่ครับ
้ โอ้
สั่นสั่นเนี่ยไม่ได้เขาใส่ร้ายครับ
อืม
บวกมาใส่ใส่ต้องห่วงดอก พวกนั้นเป็นห้อยหลายร้อยครับคนละคนละคนนั่น
โอ้ โอ้ นี่บ่ต้องให้ลากดินก็ดอเนาะสูงจักหน่อย ทางเที่ยวมันเนาะ
เรามาสิบ้างทีละ
อืม
เราใส่ครอบเป็นเอากับที่ต้องคิดเอา
อืม ขาดคะเนเออ
เดาเดาใจเดาใจ
ขาดคะเน
ครับผมเดาใจเดาใจเพิ่นเดาใจกดเดาใจโตเดาใจเดาใจหนูความ
เดาใจมัน อืม
เราถือกับมันกันบ่ถือกับบ่มันครับอืม
เมื่อนี้เดี๋ยวมาจากหลังแล้วมื้อนี้
มื้อนี้อันอยากว่าเมื่อกี้เนี่ยจากหลังเก่าหลังครับผม
เพิ่มมาเก้าหลังเนาะโอ้เดี๋ยวเลขเก้าเนาะ
เอาเอาเอาขีดครับเอาขีดไว้
เอาขีกไว้ก่อน
ที่ถูกก็เป็นผู้ที่มาของนี่ล่ะ
อืม อืม
เคยเคยได้กบที่ครับนี่กบก็ถือที่
โอ้แล้วไม่ห่างหนูนี่ได้หดกบ
ครับไอ้กบในอันอันอันเต้าก็ยังถือกับเต้า
โอ้
มันมาทางมันคล้องอย่างมันคล้องอยู่ครับมันทางหนูเคยเคยได้กบเต้าก็เคยได้
อืม
ถึงขานี่
อืม โอ้
เออเอาหัวเออกบไปได้ได้อยู่กบ
อืม ดักไปสุดทางเลยเนาะ
มีเอาหลุด เอาหลุดละแต่งเอาหลุด
โอ
นัก้ไปจังซี่ล่ะก็ใส่บ่มันหน่อยครับอันซุปเปอร์ใส่อันในตั้งใจเขาก็บ่มันหน่อยเด้พวกเขาเจ้าใส่ครับ
จะใส่แบบนี้คือกัน
ครับก็ใส่คือเก่าจังซี่แหละครับ
ดักหน้าดักหลังเอา
ใส่ใส่หลายใส่หลาย
แต่ไปทางไหนมันสิไปทางไหนวะติ
คือไปจังไดคือว่ามันเป็นแท้จังไดจังไดนี่แหละครับ
อืม
คือเอา
อืม
เดาใจ
อืม เอาเบิดพอดีเนาะสั่งอันเนาเนาะผ่านหมูเนาะ
เดี๋ยวแต่งเป็นไหม
เออแต่งจังหน่อย นี่ มื้อนี้ก็ได้มาประมาณเก้าหลังพี่น้องครับมาเพิ่มเติมเข้าไปจาก
อยากไปนำครับอยากนำใจไปนำ
จากที่ใส่ไปนำอยากไปนำใส่ไปนำเฮ็ดใหม่ไปนำ
ใจไปนำ
อืม
เฮาบ่ได้เป็นมืออาชีพเฮาก็อาศัยว่าเฮาใส่เฮาอยู่กินไปครับ
หาอยู่หากินแต่ไปไปมือเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวใส่แล้ว
นี่ก็จะใส่กบ
ใส่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ไปติดตาม มายามกันพี่น้องครับว่าสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งครับ
เอาโอเค
สวัสดียามเช้าๆพี่น้องครับ ก็ออกมาหายาม บ่วงหนูเนาะพี่น้องเนาะ ยามเช้านะครับหมายของเรา หายามบ่วง อย่างใดคือ ผ่านมาสองหมายแล้วก็คือมิดจีรีอยู่แต่ อืม อีกหมายหนึ่งพี่น้องครับ หมายที่สาม มิดจีรี หมายสี่ หมายสี่หมายห้า มิดจีรีพี่น้องครับ อืม เบิ่งกันนะย่างไปเบิ่ง เบ็ดปลาเบิ่งกันนะ ใส่ไปสองสามมือแล้วล่ะเบ็ดก็ได้ หาอยู่หากินหลายอะไรแนวเด้พี่น้อง ขั้นเบ็ด อืมเม็ดจีรีคือกันเบ็ดก็ได้ เนาะ โอเค นะครับสำหรับ การใส่บ่วงหนูนะครับผมตั้งแต่มื้อวานเนี่ยมื้อแลงใส่ไว้นะครับมาเนี่ยมื้อเช้ามา มายามเนาะมายาม หม่องไม้ต่างๆที่เขาใส่ไว้ก็ บ่หมานมื้อนี้บ่หมานบ่ได้จักโตเลยพี่น้องครับเดี๋ยวว่าจั่งใดนะครับ เฮ็ดคลิปเขาก็เฮ็ดคลิปอีหลีอีหลอนี่แหละพี่น้องครับบ่ได้มานั่นดอกบ่ได้ก็คือบ่ได้พี่น้องครับนี่ เนาะก็สิ ถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งวิธีการหาอยู่หากิน ในแบบฉบับของเฮาเองนี่แหละพี่น้องครับนี่บ่ได้เป็นพรานเป็นเพื่อนนี่หยังดอกเนาะ ครับอากาศบรรยากาศยามเช้าๆมาฝากพี่ตอนน้องเฮา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอจงมีความสุขและสวัสดีครับพี่น้องครับ